หน่วยที่ 25 เครื่องทุ่นแรง 3
เด็กๆพบกับหน่วยใหม่นะคะ หน่วยนี้นะคะ หน่วยที่ 25 นะคะ ก่อนจะเข้าหน่วยนะคะ เราจะมาร้องเพลงกันก่อน1เพลงนะคะ เป็นเพลงเกี่ยวกับ BBL นะคะ มีชื่อเพลงว่ากรรไกรค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
คุณครูมีท่าทางให้ด้วยนะคะกรรไกรคือยังไงคะครูสา
แบบนี้เลยค่ะ
กรรไกรแบบนี้นะคะ ไข่ ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท
50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
เดี๋ยวเรามาพร้อมกับเสียงเพลงเลยนะคะเด็กๆ มาค่ะ พร้อม กรรไกร
ไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
อีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ เร็วกว่านี้นะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ1 2 3
กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่1ใบ2บาท50 50 2บาท1ใบ ไข่
ผ้าไหม
ไข่กรรไกร
หน่วยนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องทุ่นแรง3นะคะ คืออะไรคะเครื่องทุ่นแรง คือสิ่งของที่ใช้แทนความประหยัดเวลานะคะ เช่นเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่1ก็คือกรรไกรฉับๆนี่ที่ครูซาถือนะคะกรรไกรแทนอะไรคะครูซา แทนการ
ฉีก
นะคะ ฉีกกระดาษนะคะจะไม่ตรงแล้วก็มีความล่าช้าในการทำนะคะ ถ้าใช้กรรไกรในการตัดกระดาษกรรไกรในการตัดกิ่ง ในการตัดกิ่งไม้นะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทุ่นแรงและประหยัดเวลาได้ด้วยนะคะ เรื่องที่2คือเรื่องสนุกในการใช้
เครื่องดูดฝุ่น
นี่ค่ะที่ครูซาถืออยู่นะคะอันนี้เรียกว่าเครื่องดูดฝุ่นนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ต่อไปเครื่องที่3นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องซักผ้าจอมพลังค่ะเด็กๆ เรื่องที่4มีไหมคะเครื่องซักผ้าคุณซัก
มีค่ะมีค่ะคุณครูทิพย์
ลองให้เด็กๆดูสิคะ
นี่นะคะ
เครื่องซักผ้านะคะ และเรื่องที่เท่าไหร่ละที่4นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็นเย็นเย็นค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกนะคะในการใช้นะคะ วิธีการใช้นะคะ ในการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ การดูแลรักษานะคะ ในการที่เราจะระวังอันตรายในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ปลอดภัยนะคะ มาดูกันเลยค่ะที่1ค่ะเด็กครูสากรรไกรเป็นแบบไหนคะ
อันนี้นะคะอย่างแรกนะคะของใกล้ตัวของเราคือกรรไกรตัดกระดาษค่ะคุณครูทิพย์
ใช่ค่ะที่เด็กเคยใช้อยู่ใช่ไหมคะ
นี่ทุกครั้งที่เราทำใบงานเราจะต้องใช้กรรไกรนะคะ
ค่ะ
อันนี้สามารถตัดกรรไกรตัดผ้าได้นะคะแต่ตัดผมกับตัดเสื้อนักเรียนได้ไหมคะเด็กๆครูทิพย์
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นกรรไกรเหมือนกันแต่จะเป็นกรรไกรตัดหญ้านะคะเด็กๆก็คืออันนี้สามารถตัดหญ้าไม่สามารถที่จะตัดกระดาษหรือว่าตัดผ้าได้นะคะคุณครูทิพย์
ค่ะและอันนี้ค่ะที่คุณครูถืออยู่นะคะ ทำอะไรอ่ะครูซาคุณครูไม่รู้จักเลยเนี่ย
อันนี้จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งค่ะ
โอ้
ตัดกิ่งไม้
เด็กๆตัดเองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยด้วยนะคะอันนี้ต่อไปเครื่องที่2ค่ะเครื่องดูดฝุ่นค่ะครูซา
เครื่องดูดฝุ่นนะคะอันนี้เลยนะคะคุณครูขออนุญาตตั้งไว้บนโต๊ะนะคะเครื่องดูดฝุ่นอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ดูดฝุ่นนะคะใช้แทนไม้กวาดได้ค่ะคุณครูทิพย์
โอ้ย อ๋อค่ะ
นี่นะคะเราสามารถดูดฝุ่นในบ้านในห้องนอนแล้วก็ในรถได้นะคะเด็กๆ
โอ้โหต้องสะอาดแน่ๆเลยนะคะ
ใช่
ต่อมาค่ะเป็นเครื่องซักผ้าจอมพลังนะคะแบบนี้นะคะเด็กๆที่บ้านมีไหมคะอันนี้นะคะก็จะใช้ทดแทนการที่เราจะซักผ้าเองในกะละมังนะคะเราก็จะเปลี่ยนมาโดยการที่เราจะมาใช้เครื่องซักผ้าแบบนี้นะคะช่วยให้ประหยัดเวลานะคะในการซักเราสามารถใช้เวลาว่างตรงนี้ไปดูดฝุ่นได้นะคะไปทำอะไรได้อีกไป
ไปตัดหญ้าก็ได้ค่ะคุณครูทิพย์
ตัดหญ้าก็ได้นะคะในช่วงที่เราจะซักผ้านะคะเวลาซักเราก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองค่ะ ต่อไปค่ะเรื่องเกี่ยวกับตู้เย็นค่ะครูสา
ตู้เย็นโอ้
นี่ตู้เย็นนะคะจะใช้ทดแทนอะไรได้นะคะเด็กๆ
กระติกน้ำร้อนกระติกน้ำแข็งได้ค่ะ
กระติกน้ำแข็งนะคะเพราะว่ากระติกน้ำแข็งเนี่ยจะสามารถเก็บความเย็นได้แค่เพียงเวลานิดหน่อยนะคะแต่ถ้าตู้เย็นเนี่ยจะสามารถเก็บความเย็นได้ในระยะเวลานานนะคะแล้วก็ช่วยในการที่เราจะแช่ผักแช่ผลไม้นะคะแช่เนื้อสัตว์นะคะเพื่อเป็นการถนอมอาหารได้ด้วยนะคะ
นี่
สุดท้ายค่ะเด็กๆนี่เดี๋ยวให้ครูสา อธิบายให้เด็กๆฟังปิดหน้าครูทิพย์ไปเลยนะคะเป็นอะไรคะครูสา
อันนี้นะคะจะเป็นลิฟต์นะคะนี่ลิฟต์นี้นะคะส่วนมากจะอยู่ในโรงพยาบาลโรงเรียนที่มีตึกสูงๆนะคะแล้วก็ คอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะคะอันนี้นะคะลิฟต์จะมีประตูแบบนี้นะคะเวลาเราจะเข้าไปในลิฟต์นะคะและเราจะต้องกดก่อนว่าเราจะขึ้นชั้นไหนกดปุ๊บกดตรงนี้นะคะเขาจะมีปุ่มประตูลิฟต์ก็จะเปิดค่ะ นี่จะเปิดปุ๊บ ก็จะมีเราหรือว่าจะมีคนอยู่ก็ได้นะคะ จะเข้าไปในนี้ปุ๊บ ประตูลิฟต์ก็จะปิด ก่อนที่ประตูลิฟต์จะปิดนะคะ เด็กๆ จะมีปุ่มกดอยู่ข้างๆประตูนะคะ เรากดปิดปุ๊บ เราก็กดชั้นที่เราจะขึ้นชั้นไหน สมมติว่าครูช้าจะขึ้นไปชั้น 9 นะคะ คุณครูช้าก็จะกดที่หมายเลข 9 ปุ๊บ กดแล้วนะคะ ประตูลิฟต์ก็จะปิดค่ะเด็กๆ ปึ๊บ แล้วก็ปิดจะมีไฟเตือนว่าลิฟต์อันนี้กำลังขึ้น พอถึงชั้น 9 นะคะ เขาก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยขึ้นลิฟต์ไหมคะ ลิฟต์อันนี้นะคะ ระวังได้เลยนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นไปคนเดียวได้นะคะ นอกจากต้องมีใครดูแลคะครูทิพย์
ผู้ปกครองนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะใน 5 เรื่องนะคะ คุณครูมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆด้วย ก่อนที่เราจะ จากลากันไปนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ คำศัพท์คำแรกนะคะ อ่านว่า C L E A N อ่านว่า clean ค่ะเด็กๆ แปลว่า ความสะอาดนะคะ
สะอาด
คำต่อไปค่ะ คำนี้นะคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูด้วยนะ S
S
E
E
A
A
T
T
อ่านว่า seat
seat
แปลว่าที่นั่งค่ะ
ที่นั่งนะคะ
ต่อมาค่ะ นี้ B
B
double E
double E
B แปลว่าผึ้งค่ะ
B ผึ้งนะคะ
จ้าต่อมาค่ะ T
T
double E
double E
T
T
H
H
teach
teeth
ฟัน
ฟัน
ค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะ T
T
R
R
double E
double E
tree
tree
ต้นไม้
ต้นไม้นะคะ
จบแล้วนะคะคำศัพท์ในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ ส่งรูปภาพกลับมาด้วยนะ ไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
ค่ะ